ไปทิ้งก่อนเลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอานี้ คุณผู้ชมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้เป็น เมื่อวานนี้ที่เราไป
แอบแอบ แม่
รู้ไหมว่าดอกไหน คือ เมื่อวานนี้ไปกินร้านเนี่ยเนี่ยแซ่บกินชาติแล้วก็เอากลับบ้านมา เนี่ยก็เลยเอามาอุ่นกิน เมื่อเช้าก็ให้เยอะมากอ่ะแล้วก็แบ่งให้ ลูกชายไปกินแบ่งให้ตากล้องไปกิน แล้วก็พวกนี้เราไปกินเองพวกหมูสับเดียว คอหมูย่าง ไก่ทอดกับหมูกรอบ พระเจ้าเนี่ยเขาทำอาหารอร่อยที่สุดในโลกเลย เขาส่งมาให้แม่กินบ่อยๆ แต่ว่า เขามีไลน์มาเชิญ inbox มาบอกว่าเชิญแม่ไปกินที่ร้านเขาหน่อย เป็นเกียรติกับร้านเขาหน่อย แล้วก็แม่ไม่เคยไปเลยประมาณ ปีหนึ่งอ่ะไม่เคยไปเลยจนเนี่ยเพิ่งไป ผมจะบอกว่าเจ้าเนี่ย เขาทำอาหารอร่อย มีคนชอบพูดมาก แต่กล้องจะได้กินหรือเปล่า ทุกครั้งที่ไปถ่ายงานนะนะ มันเอาไปกินทั้งครอบครัวเพราะว่าแม่กินแล้วกินไม่ไหวหรอก เมื่อก่อนมันอ่ะเอาไปหมดคนเดียวเลย แต่เดี๋ยวนี้ลูกชายเราอ่ะ มาช่วยขาย เราก็ เราก็เลย แบ่งให้ ลูกชายเราเติมตากับเติมตากิน แล้วบางคนก็มาด่าบอกว่าเนี่ย ตอนกินอยู่ที่นั่นน่ะ บอกอร่อยก็กลับบ้านมาด่า เฉพาะร้านจิ้มจุ่มยักษ์ จิ้มจุ่มยักษ์นะสั่งมาแปดอย่าง อร่อย สามอย่างนอกนั้นไม่อร่อย ปากเป็ดทอดอร่อย ลาบเป็ดอร่อย กับ ปลาเปี๊ยะแท่งอ่ะที่ว่าไส้กุ้งอ่ะนอกนั้นแดกไม่ได้เลย ตีนไก่แดกแล้วเหม็นชิบหาย ซุปเปอร์ตีนไก่อ่ะ น้ำมันแซ่บ แต่ตีนไก่แม่งเหม็น เธอมันอ่ะ ไม่ได้ตุ๋นยาจีน ไม่ได้ตุ๋น เครื่องเทศให้กลิ่นมันหายเหม็นเข้าใจป่ะ แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวก็แดกไม่ได้เลยมีแต่กลิ่นมะขามไม่น่า ฝรั่งมันจึงบอกให้เป็นอาหารยอดแย่อันดับที่สิบสองของโลกเพราะมันไปเจอร้านที่ทำไม่อร่อย แต่ตัวเองไปเจอนี่เข้าใจเลย ปลาเรียวเซียวเข้าไปในปากแม่งแบบมันไม่สดไงแดกพอเข้าไปในปากแม่งแบบแยะแยะมันต้องหนึบหนึบไม่ใช่แยะแยะ น้ำแกงส้มอ่ะมันต้องใส่ปลาลงไปด้วยไอ้นี่แม่งใส่แต่มะขามเปียกอย่างเดียวแล้วข้นคักเลยแดกเข้าไปมีแต่มะขามเปียก มันทุเรศมากเข้าใจหรือเปล่า แต่ว่ากูไม่ต่อว่าเขาที่นั่นกูก็ให้เขาใส่ถุงกลับบ้านเพราะมันแดกไม่ได้ กินแค่คำเดียวแดกไม่ได้กูก็ใส่ถุงกลับบ้านเอาไปให้ตากล้องไปให้พ่อมันกิน พ่อตากล้องเขาก็ไปเอาปลา บดสองตัวแล้วก็ใส่ลงไปให้มันให้มันหอมอร่อย แล้วก็ไปผสมผักผสมน้ำ มันจะแดกได้ มึงรู้หรือเปล่า แต่กูอยู่ที่นั่นเนี่ยกูไม่ตอบว่าเขากูมีมารยาทไอ้สัตว์ ส้มตำทะเลทอดก็แดกไม่ได้แต่แป้งไม่กรอบแป้งนิ่มๆเละๆน้ำยำก็ไม่อร่อย แต่กูก็ไม่ได้พูดอะไร กูกินคำเดียวแล้วกูก็ไม่ได้กินอีกเลยแล้วกูก็กูก็ ให้ลูกชายกูล้นฟ้ากับเกินฟ้าเพราะว่าลูกเขาเป็นเด็กเขาอาจจะไม่ชอบกินเผ็ด ก็ให้ล้นฟ้ากับเกินฟ้าไปกิน ส่วนแกงส้มกับไอ้ตีนไก่ก็ให้ตากล้องไปแดกไปให้พ่อกับพ่อมันกับน้องมันกับมันไปแดกที่บ้านมัน อืม เส้นหมี่ผัดผักกระเฉดก็ไม่ร้อนแล้วมาถึงเย็นๆอย่างกับว่าเอาของที่แบบ ผัดแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ตักใส่จานมาให้แดก เส้นหมี่ผัดผัดผักกระเฉดอ่ะ แต่สถานที่บรรยากาศก็สวย ผ่าน คะแนนสิบก็ให้เก้า แต่อาหาร คะแนนสิบให้สอง คะแนนสิบให้สอง แต่กูแดกกูเช่นกูก็จะไม่พูด ไม่ไปทะเลาะกับเขา เข้าใจยัง แต่ถ้ากูมารีวิวที่บ้านแล้วเนี่ยมากินข้าวแล้วคุยเนี่ยพูดได้เพราะ เอฟ ซี กูอะ พอไปแดกแล้วมันนึกว่าอร่อยตามตามมาแดกจะเดินตามรอยกูอะแล้วไม่อร่อยเขาจะด่าเพราะของมันแพง ของมันแพงเข้าใจป่ะ กูก็ต้องมาบอก เอฟ ซี กูเพราะบางคนไปกินแล้วก็มาคอมเมนต์ด่ากู บอกเนี่ยตามรอยแม่ไปกินอ่ะแล้วไม่อร่อยเลยผิดหวัง สั่งไปห้าอย่างอร่อยแค่สองอย่าง อย่างเงี้ย เข้าใจยัง แพงเนี่ย แต่เจ้าเนี้ยอร่อยจริง แซ่บจิมชาติ ขนาดเรา เนี่ยเราอุ่นไมโครเวฟมากินเนี่ยยังอร่อยเลยเมื่อคืนแช่ตู้เย็นไว้ เนี่ย แช่ตู้เย็นไว้ แล้วเมื่อกี้ให้ลูกน้องอุ่นไมโครเวฟข้าวเหนียวเขาก็อร่อย แซ่บทินชาติอร่อยทุกอย่าง อันนี้อันนี้ให้เลยห้าดาว คะแนนสิบให้เก้าอันนี้แซ่บทินชาติแต่บรรยากาศร้านแต่งร้านอะไรไม่สวย แต่ก็โอเคกินในสนามกีฬากสท แต่อาหารเขาอะสิบให้เก้า เนี่ย อาหารเขาอร่อยไก่ทอดเขาอร่อยมากหมูกรอบเขาก็อร่อยมาก หมูแบบเย็นเขาก็อร่อยมาก คอหมูย่างก็อร่อยมากแล้วน้ำจิ้มแจ่วเขาก็อร่อย เนี่ย อันนี้อร่อยจริง กินได้ทุกอย่างเลยยำหมูยอก็อร่อย ยำหมูยออร่อย แล้วก็ต้มแซ่บ ตีนไก่ก็อร่อยแกงอ่อมก็อร่อย ยำเหลาตีนอ่ะ ก็อร่อย เกาเหลาตีนไก่อ่ะ ตีนไก่เขาแบบหนึบแล้วไม่มีกลิ่นเหม็น แล้วหมูกรอบเขาแบบกรอบจริงๆแล้วก็ไม่มัน หมูแดดเดียวก็อร่อยเสือร้องไห้ก็อร่อย เสือร้องไห้ แต่กล้องฟาดคนเดียวเกือบหมด แต่กล้องอ่ะเป็นอิสลามไง ที่ฉันบอกว่าไม่อร่อยคือเจ้า จิ้มจุ่มยักษ์ตรงนนทบุรีเข้าใจยัง เนี่ยเจ้าเนี่ย หมูหมูทอดเขาอะ หมูสามชั้นหมูกรอบเขาอะอร่อยมาก แซ่บทีมชาตินะแซ่บทีมชาติฟังให้มันดีๆ ไก่เจ้าจิ้มจุ่มยักษ์อ่ะไม่อร่อย สั่งไปแปดอย่าง อร่อยอยู่แค่ สามอย่างอีกห้าอย่างไม่อร่อย แต่ฉันจะไม่ได้ต่อว่าร้านเขาหรอก ตอนนั้นไม่ได้ไลฟ์สดนะเอพนักงานเขาก็มาถามบอกแม่อาหารเป็นไงบ้างบอกว่าแกงส้มกินไม่ได้เลยนะ กินเข้าไปมีแต่มะขามเปียก แต่บรรยากาศสวยถ้าจะกินบรรยากาศก็โอเค ฉันเนี่ยเป็นคนใจดีรู้หรือเปล่า แต่เมื่อคืนเนี่ยไปร้านเจ๊เดือนอ่ะ แม่เดือนขนมไทยอ่ะ ทุเรียนนั้นให้ตากล้องไปกินเลยนะ ขนมใส่ไส้ ข้าวเหนียวปิ้งขนมใส่ไส้ ขนมถ้วย บัวลอย แล้วก็สาคู สาคูสดใส่ อะไรอ่ะ มันจะเป็นน้ำน้ำกะทิอ่ะแล้วก็แบบเข้าไปเครื่องแบบ เป็นเป็นไออ่ะเป็นน้ำแข็งปั่นอ่ะ อันนี้หมูกรอบอร่อยมาก ผมบอกเออพระเจ้าเนี่ยแซ่บทีมชาติอร่อยมาก ขากลับเขายังให้มะม่วงแม่มาตั้ง ประมาณสามกิโล มะม่วงลูกใหญ่ๆเลยนะ แม่ก็ แบ่งให้ตากล้องให้ลูกชายไปสองลูก แบ่งให้ตากล้องไปสองลูกได้อีกสามลูกไปให้รปภที่เขาดีกับเราอ่ะ ข้างล่างยังไม่ใช่ห้าง เอาไปฝากเขา ตอนเอาขนมกลับมาจะฝากขนมให้เขา หาเขาไม่เจออะไรกลับบ้านไปแล้วออกเลย อันนี้แซ่บจิมชาติกินได้ทุกเมนูที่แม่ไปกินอ่ะอร่อยทุกอย่าง ขายไม่แพงเลย เข้าใจหรือเปล่า แล้วก็ เป็นเจ้าหัวปลาหม้อไฟอร่อยมากอร่อยทุกอย่าง แล้วเราสะใจไงเราไปกินร้านเขาอ่ะ มันจะได้แบบหม้อใหญ่ๆ หม้อใหญ่ๆแล้วก็ กินเสร็จเรากลับบ้านได้ด้วยไง ส่วนที่ร้าน The Cocker ที่หลังสน.ปทุมวันอ่ะ เจ้านั้นก็อร่อยทุกอย่าง โดยเฉพาะ ปลาซาบะย่างอร่อยมากก็ย่างซีอิ๊วแบบ แล้วก็ ปลากระพงทอดน้ำปลาโอ้โหน้ำปลาเขาอร่อยมาก ผัดหอยลายอร่อยมากต้มยำกุ้งอร่อยมาก ปูก้อนผัดผงกะหรี่ก็อร่อยมาก ปูก้อนฉันก็ให้ลูกชายฉันน่ะ ล้นฟ้ากับเกินฟ้าไปกิน แล้วก็ ปลาหมึก ทอดราดซอสไข่เค็มอ่ะก็ให้ลูกชายฉันไปกิน อืมแล้วส่วนตากล้องเขาก็เอานั่นไปกิน ผัดหอยลายไปตากล้องชอบกิน ก็เลยเอาไปกินที่บ้าน ตากล้อง สุวิมลบอกว่าแพรรี่ตัวยังไงก็น่ารัก นางน่ารักนางก็แบบ นางก็น่ารักนางก็เข้ามายกมือไหว้ นั่งคุกเข่าแบบให้เกียรติเราว่าเราเป็นผู้ใหญ่ไง บางคนมันก็มี character character แต่ละคนมัน เวลาไลฟ์สด เขาก็เรียกเรตติ้ง นะ อ้าว มาพูดนี่ดีกว่า อืมถ้าไม่มีตัวช่วยนะกินเยอะขนาดนี้ไม่ได้เนาะ ชามเบอเริ่มเลยเนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ย อืม ตัวนี้เลย พิมพ์มาเลยนะของผอม ตัวนี้เลยคุณผู้ชม Eating Fiber Eating Fiber กล่องหนึ่งเนี่ย ห้าร้อยแม่ไม่ขายนะ ห้าร้อยไม่ขาย ขายสองร้อยมีสิบซอง มีสิบซองซองหนึ่งสิบห้ากรัม มีอย.ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง กินแล้วมันจะช่วยยุบพุงพุงยุบ แล้วก็จะช่วยในการขับถ่ายดีท็อกล้างลำไส้ burn ไขมันอ่ะดีมากๆคุณแม่เนี่ย ช่วงนี้ที่ว่าเข่า เส้นเอ็นหัวเข่าขาดหมอบอกให้ลดน้ำหนักไงแต่ว่าแม่ไม่ได้ลดอาหารเลยนะแม่ก็กินตัวนี้ เนี่ยอันนี้ที่ลูกค้าสั่งเนี่ยเดี๋ยวจะแพ็คอีกเป็นหมื่นกล่องเลยเดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะแพ็คต่อ มีเจ้านี้เจ้านี้ก็ซื้อ เจ้านี้เขาซื้อนี่กล่องใหญ่เลย สองพันนะให้ไปสิบสองกล่องก็จะตกเหลือกล่องละร้อยเจ็ดสิบเอง อืมเจ้านี้ซื้อสองกล่อง เจ้านั้นซื้อหนึ่งกล่องนะเดี๋ยวแม่จะมาแพ็คอีกหมื่นกล่อง คุณผู้ชมสนใจก็ พิมพ์มาในคอมเมนต์เลยเดี๋ยวระบบดูดมันดูดโอนเงินมาด้วย นะส่งฟรีนะส่งฟรีนะ พิมพ์คำว่าผงผอมส่วนคนที่จะโอนเงินโอนมาเลยนี่นี่จ้ะ ช่องทางการชำระเงินนะศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอนและกรุณาส่งสลิปมาที่ ไลน์ แอท ลีน่า ดอท แกง นี่ ไลน์ คิว อาร์ Code อันนี้ คิว อาร์ Code สำหรับโอนเงินแคปหน้าจอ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 จ้ะกล่องหนึ่งห้าร้อยไม่ขายขายเพียงแค่สองร้อยเป็นการตอบแทนพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามดูแม่ลีน่านะคะส่งให้ฟรีด้วยค่ะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะเป็นการ ตอบแทนพระคุณที่คุณผู้ชมติดตามดูแม่ลีน่ามาตลอดเลยนะคะหลายปีมานี้ก็เลยตอบแทนพระคุณด้วยการมอบให้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์นะคะย้อนหลังกันละกันเพราะว่าของมันเพิ่งผลิตเสร็จผลิตไม่ทันนะคะก็ใครที่สนใจนะสองร้อยบาทพุงยุบช่วยในล้างดีท็อกล้างลำไส้นะ แคปหน้าจอแคปหน้าจอแคปหน้าจอแล้วแม่แม่แม่เนี่ย พอกินปุ๊บเนี่ยโอ้โหขี้ออกมานี่เต็มโถเลยแล้วเหม็นมากเลยแต่พอขี้ครั้งที่สองที่สามเหมือนกับมันล้างลำไส้เรานะไม่เหม็นละคราวนี้ คราวนี้ไม่เหม็นแล้วคุณผู้ชม ขี้จะเป็นสีเหลืองทองเลยมันดีจริงๆนะ มันล้างลำไส้มันดีจริงๆคุณผู้ชม เนี่ยแล้วแม่กินเยอะขนาดนี้กินกินทั้งวันเพราะเราต้องต้องไลฟ์โชว์ใช่ไหม กินทั้งวัน แม่ก็มีตัวช่วยตัวนี้ ดีท็อกล้างลำไส้ พิมพ์คำว่าผงผอมเลย พิมพ์คำว่าผงผอมเลยพิมพ์คำว่าผงผอมเลยระบบดูดแล้วโอนเงินมาด้วย พิมพ์อะไรผงผอมระบบดูดพอระบบดูดแล้วโอนเงินมา เนี่ยเดี๋ยวแม่ขอขอไปแพ็คก่อนมีคนสั่งมาต้องหมื่นหมื่นคนนะหมื่นบ้านเดี๋ยวขอไปแพ็คก่อนนะขอไปแพ็คก่อน